น้ำมันแพงชิบหายกูไม่ขับแล้วรถอะแก๊ปดีกว่าคุ้มกว่าเยอะกูคุยกับใครวะกูถาม
ไอ้เหี้ยกูหลับอยู่
แต่ก็ดีนะนั่งแกร็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะดวกดีนะ
ดีดีใช่ มีคนขับด้วยจ่ายตังค์ไป
หิวข้าวสัตว์
หิวมากหิวมากเดี๋ยวไปนี่ดีกว่าไปกินไอ้นี่ละไอ้ตรงลาดพร้าวอ่ะ
<laughs> ลาดพร้าวซอยไหน
ร้านพี่ใหญ่
พี่ใหญ่เหรอ
ครัวพี่ใหญ่
ฝันเด่นเหรอหรือฝันดีใหญ่ไหม
ครัวพี่เล็กอาหารใต้อาหารใต้อยู่แถวลาดพร้าวพี่รีบไปหน่อยผมหิวข้าว
คนขับมาด้วย
อ๋อครับเดี๋ยวอีกประมาณ10 นาทีถึง
เฮ้ยฝรั่ง
เฮียย้อมผมทองกูดูทรงแล้ว
ไอ้นี่มันนัก
ไอ้กูเก็บเฮียแพงกว่าน้ำมันอีกเฮียคนละ500ไอ้เฮียมา
ไอ้คนขับด่าด้วยไงวะ
เฮียให้ผมขับรถยังไงวะ
เคยเป็นนักบอลไหมเนี่ยเราอะ
ไอ้เฮียไม่เคยครับก็ขับแท็กซี่20
ไม่เคยเหรอ
ปีแล้ว
ทรงไอ้หน้าตาคล้ายๆเพื่อน
เพื่อนไอ้ชื่อไอ้
ใคร
ไมเคิลตัง
อะไร
อ๋อไม่รู้จัก
ไมเคิลเบิร์นได้
ไปกันเล
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย
อ้าว
ถึงยังเฮีย
ไอ้เฮียมึงขับอะ
รถติดชิบหายเฮีย
ถึงแล้วไอ้เฮียนี่ก็จอดตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ลงไปแดก
ถึงแล้ว
เคยแดกของเผ็ดปะ
เคยกินที่บ้านอดุลลาโซ่นะ
อดุล
โอ้ยเฮียแม่ทำอะไรสักอย่างแกงกะหรี่เนื้อโอ้โหกูแดกน้ำประมาณ4
เผ็ดมาก
ลิตรอ่ะกูเงี้ยลุกลุกลุกโอ้ยเผ็ดชิบหาย
อันนั้นกะหรี่เนื้อถ้ากะหรี่อย่างเดียวโอ้โห
โอ้ยเฮียแดกกระจายเลย
โอ้ ไม่มีเผ็ดเลยโอ้โห
เฮียแดกกระจายแดกกระจาย
อาซอมพามาอะไรนะครัวนะ
ครัวพี่เล็ก
ครัวพี่เล็ก
เป็นอาหารใต้ซึ่งพ่อผมเป็นคนใต้เอาไปกินข้าว
ไป
หิวแล้ว
ร้านนี้
เรียบร้อย
ที่เด็ดวาซอ
ดีป่ะ
นี่
น้ำเปล่า
ไม่ใช่น้ำปั่น มะม่วงเบาปั่น โคตรดี
มะม่วงเบาปั่น
มะม่วงเบาที่มันเปรี้ยวๆอ่ะอร่อยอร่อยจริงๆ
ผมบอกไอ้ดุนได้
ดีดี
ดี
แก้วเดียว
เฮ้ยเอาแก้วหนึ่งเอาแก้ว
พี่ครับสั่งอาหารหน่อยครับอันนั้นมะม่วงเบา
ครับ
ไอ้ผมเอาด้วย
ปั่น
น้ำมะม่วงเบาปั่นนะคะ
เอาด้วยเอาด้วย
อีก2 แก้ว
สองแก้ว
อีก2แก้วที่นี่อะไรเด็ดจ๊ะ
เด็ดเด็ดทุกอย่าง
เออ
น้ำยาปูเล็ก น้ำยาปูชุดเล็ก แล้วก็มีไตปลากุ้งสับผัดสามเหม็น ผัดสามเหม็นนี่จะมีสตอ มีชะอม แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็สามชั้นคั่วเกลือ
อุ้ย
ไม่เค็มนะ มันจะออกหวานหวานๆเพราะว่าของเราจะใส่น้ำตาลอ้อย น้ำตาลอ้อยลงไปจะออกหวานหวานคล้ายๆหมูหวานเลย
ครับผม อันนี้คือของทีเด็ดของที่ร้านเลย
นี่มึงเคยกินไหมอาหารใต้รู้จักไหมสตอ
ไม่
เดี๋ยวให้มันดูเลยสตอ
ตอสะดือ เอามาตามนั้นเลย
อร่อยอร่อย
โอเคค่ะจัดมาตามนี้
เอามาตามนั้นเลยฮะ ฮะ
มากูตื่นเต้นนะ
มะม่วงเบา
อ๋อก็คืออันนี้
สด อันนี้จะเป็นแช่อิ่ม
โอ้โห
อันนี้จะเป็นกะปิโหวของภาคใต้นะ
ทีเด็ด เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนเวลาเขากินเนี่ยเขาต้องเปิดต่อมรับรส
โอ้ย อะไร
เคยกินป่ะ
ลอง
เคยก่อนเนี่ย
ไม่เอ้ยอย่าเพิ่ง ไอสัตว์ไม่ใช่
อ๋อเหรอโทษโทษโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นมันรูหนู
อ๋อใช่ใช่
กิน
เนี่ยมึงเห็นอย่างเงี้ยน้ำลายสอป่ะ
สอง
อันนี้เปรี้ยว
อ๋อเหรอ
รู้สึกน้ำลายมันแบบ
ไอ้เหี้ย
มึงลองกินดิลองกินดิมันจะรู้ว่ามันเปรี้ยวไหม กะปิกะปิ
มึงคนไทยไหมเนี่ยกูถามจริง เป็นไง
สบายแล้ว อร่อยนะ กินได้แค่นิดเดียวถ้ากินเยอะมันไม่ไหว
เหรอ
มาแล้วจ้า
โอ้ยบ้านกูมี
จ้ะ
ที่อังกฤษแล้วนะ
สปาเกตตี้อ่ะ
ไม่ได้อย่างนี้
โอ้ยเหี้ยกูดูได้เลยเหี้ยเผ็ดแน่เลยหายแล้ว เผ็ดแน่
อันนี้อาหารบนโต๊ะเรานะฮะ อันนี้ขนมจีนน้ำยาปูอันนี้แกงไตปลาผัดสาม
สามเหม็นสามเหม็น
หมูอะไรนะหมูสามชั้น คั่วเกลือ
คั่วเกลือ
เฮ้ยแต่มันเป็นซอสนะ อันนั้นดูทรงแล้วกูน่าจะกินได้สุด อันอื่นน่าจะเผ็ดแน่เลย
จริงๆผมจะบอกให้นะว่าอาหารไทยเนี่ยทีเด็ดนะ
เอาแน่นอน
กว่ากับในอาหารในโลกนี้นะผมว่าอาหารไทยนี่อันดับต้นๆเลยนะผมเคยอยู่ที่อังกฤษมาก่อนสมัยก่อน
โอ้พอแล้วเดี๋ยวก็เล่าอีก
แล้วมึงรู้ใจซอแม่ง 24 ปีกว่าแม่งทุกครั้งที่กูเจอมันบอกกูว่ามันไปอังกฤษมา ทุกครั้งเฮียกูรู้
กูรู้จักมัน10 ปีกูพูดเลยทุกวัน
วันนี้พามากินยังไม่เคยกินนะพวกเนี้ย
ไม่เคยเลย
ลองอันนี้ก่อนนี่ขนมจีนนี่ก็แป้งแล้วอันนี้เขาจะใส่นี่แดก อันนี้กับน้ำยาปู แล้วมึงแดกกับผัก
อันนี้คือครัวพี่เล็กหาดใหญ่ฮะ
ใช่
มันมี2ร้าน อันนี้จะเป็นร้านที่เป็นร้านอาหาร อีกร้านหนึ่งจะเป็นร้านแบบร้านข้าวแกงที่จะมีอาหารใต้
อยู่ที่นี่ที่
ไม่มันคนละที่กัน
อ๋อ
อันนี้อยู่ที่หาดใหญ่มึงจะไปปะล่ะ มึงตักเฮ้ยมันมีปูลงคนก่อนเห็นนะ
กินแล้วที่ภูเก็ตอ่ะ
ปู turtle อ่ะ
ไม่ใช่
น้ำมันเต่า
มึงกินให้หมดเนี่ย
ไอ้มึงหลังมืออย่างยัดเป็ด
ล้างมืออย่าง
ก็เมื่อกี้กูไปฉี่กับมึงมาไอ้เหี้ย
อันนี้คุณน่าจะเคยกินแล้วนะ
เคยกินปะ
ที่ภูเก็ตอ่ะ
ที่ภูเก็ตเขามี
ที่ภูเก็ตอร่อย โอ้ ทีเด็ดนะผมบอกให้อาหารใต้นะ
เอาจานมา
แนะนำเลย
วันนี้ดีไว้แม่งไม่มี challenge เว้ย
พาเพื่อนมากินข้าวไง
ลองนี้ลองนี้ลอง
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
หรือว่ายังไม่เผ็ด
กินเผ็ดแน่เลยว่ะ
ได้เลย
นี่คือเราผักดอง
ดองต้องใส่พริกด้วยนะ คนละเม็ด พริกทอด
แค่แดก
โอ้ยพริกทอดไม่ไหวนะ
เตรียมมาให้ก็ต้องกิน
โอ้
คนละเม็ด
ไอเบิร์นด่าปักแล้วอ่ะโอ้แล้วกูใส่ไตปลามาแล้วอ่ะไตปลากูเผ็ดอยู่แล้วอ่ะ
ตอนแรกกูอร่อยเนี่ยตอนนี้กู
ไม่มัน
ไม่อร่อยแล้ว ไหนอร่อยกูชอบมันนี้อยู่แล้ว
ชอบป่ะ
เรื่องกูไม่กล้ากินพริกเลยพี่
พริกทอดอ่ะก็เผ็ดนะกูหั่นได้ป่ะต้องหั่น
เครื่องได้
โอเคโอเค
แต่ขอกินให้หมด
เอากินหมดเลยไม่เอา
ลองมาดิเฮียโอ้โหไม่รู้เผ็ดเปล่ามันจะกินมันหอมนะ
มึงกินแล้วเหรอ
กินเพื่อนอุ้ย
โอ้ย
โอ้ยแม่
เหี้ย
ไอ้สัตว์ตอนแรกไม่มีอะไร
ทรมาน เหี้ยว่ากูทรมานแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่กล้ากินว่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ลองดูลองดู
โอ้ยเนี่ยร้อน
หัวแม่เผ็ด
เคี้ยวไปก่อนมึงเคี้ยวไปก่อน ไอ้มึงเคี้ยวก่อนดิไอ้เหี้ย
ไม่เคี้ยวแล้วเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งรีบกลืนเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
มึงกลืนไอ้เหี้ย
มึงกลืนอ่ะ
เหี้ยกินไม่ต้องเอา
เอออร่อยว่ะ
เผ็ดเผ็ด
เหมือนมันหอมป่ะวะ
ไม่หอมจริงนะ
มันหอม
เออจริง
เวลาคั่วแม่งหอม
แต่ว่าแม่งเผ็ด
โอ้ยไม่เผ็ดนะ
เผ็ดป่ะ
ไม่
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง เนี่ยไม่เผ็ดเลย
มึงคนที่ไหนหาดใหญ่ไปเลย
เนี่ย
ที่เนี่ยเขาทำอาหารใต้แบบจานต่อจานนะ เขาไม่ได้ทำทิ้งไว้
ไม่ได้แบบทำแกงใน
ใช่เพราะว่าเขาเป็นร้านอาหาร น้ำจีนกินกับไตปลาได้ต่อไปเอาไตปลา
มาเบิร์น
ผมกินแล้วขนมจีนไตปลาอร่อย เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เฮ้ย
ไตปลา
กูหาเฮ้ยกูโถ่เอ้ย
เฮ้ยน้ำมันดิ
เฮ้ย
โอเคน้ำไม่เยอะ
ไม่ใช่
แม่งบอกไม่มี challenge ไอ้เหี้ย นี่ก็เหมือน challenge เลยนะ ทำอะไรอ่ะ
เหี้ยซอสไม่มีอ่ะเหี้ย
ซอสไม่มีเหี้ยเต็มไปหมดเลย
มา ทรมานด้วยกัน
เนี่ยเผ็ด
ไม่ชอบ
ลองโดนเสื้อมึง
เหี้ยเผ็ด
ไอ้เบิร์นบอกกูมาทรมานอย่างเงี้ย
เผ็ดจริง
อะไรวะ
เผ็ด
เผ็ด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 จริง เผ็ดเผ็ดนี่กูเผ็ดตั้งแต่ตอนแรกที่กูกินเลยนะยังเผ็ดอยู่เลยเนี่ย
มือสบายเลยเหี้ยนี่เนี่ยบอกโอ้โหเดือนนี้
รสชาติอร่อยนะ
แต่มันเผ็ด
อันนี้เผ็ดแต่รสชาติดีนะ
คืออาหารใต้อันเนี้ยมันอย่างเงี้ยเผ็ดจริงๆอ่ะ จริงอาหารใต้เนี่ยมันมีของอร่อยเยอะมากนะผมบอก
มันตอนแรกคือว่าเฮ้ยเหี้ยนี่มัน
ใบเหลียง
นะ
ใบเหลืองผัดไข่
ไปเรื่อยๆอ่ะ
แต่ถ้าเข้าแรงเป็นใบแดงผัดไข่เลยสัตว์
ไอ้เหี้ยดูหน้าแม่งแดง
แดงอยู่แล้วแดงอยู่แล้วนี่
ต่อไปอะไร
เลยแป๊บนึงเดี๋ยวให้แพทก่อน ยี่ผายกูทรมานแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มันเหม็นแต่เวลากินมันจะมัน
มันเหมือนบ้านมึงนะ
เออใช่มันจะกินแล้วเหม็นปากนะ
มันเว้ยไอ้กระเทียมมึงเคยกินแล้วชมมึงก็น่าเคยกินปะวะ
แกงส้มมันเคยลูกมันเคยกินป่ะ
ชมไข่
แม่งความรู้สึกไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
ลิ้นพังลิ้นพัง
ลิ้นพัง
อันนี้ไม่เผ็ด
โอ้ อันนี้อร่อยกินได้
มันรู้สึกเหม็นไหมในปากเวลากินมันไม่เหม็น
ไม่ปากกูไม่อยู่แล้ว
ไม่รู้สึก
คั่วเกลือ
โอ้แต่แม่
แต่เขาไม่ได้เอาไปคั่วกับเกลือไม่ได้เค็มมันเป็นแบบว่า
อันนี้หวานมึงเชื่อกูไอ้เมื่อกี้มึงป้อนกูแล้วเฮ้ย
หวานๆหน่อย
โอ้ย
อ้าวล่วงไปแล้ว
ตก อันนี้โคตรอร่อยเลย กูแดกเองไม่ต้อง
นี่เก่งเก่งมาเลยไอ้เบิร์ดมึงตักสตอยมาเลยเฮ้ยอันนี้มัน แกงไตปลา
เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยปลา
เฮ้ยนี่ ไอ้มึงลองปกติเฮ้ยอร่อยว่ะ
มันอร่อยอยู่แล้ว
อร่อย
อ๋อเกมหนึ่งอันเราจะให้หมุนวงล้อใครได้คะแนนน้อยสุดต้องกิน
ได้ปะ
ไตปลาที่เหลือเนี่ย
อุ้ย
อ่ะ
พักก่อน
ก็ไปยิงสุดกัน
ชอบชอบไอ้เหี้ยรู้เราไม่เผ็ด
ใครได้คะแนนน้อยสุด
ไอ้ยี่ให้ตัวดีเลย
เฮ้ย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 
1ถึง 16
เหี้ยเก้าไอ้สัส
9
แม่
โอ้ย
เหี้ยรอดเหี้ยดูยิ้มยิ้ม
เอ้ยยังไม่รอดดี9อ่ะ
เออมึงไปก่อน
สัตว์ โอ้
โดน
ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ ย12ครับ
เจ็ดแม่เอ้ย
92
ดูลุ้น
โอ้ย
ไอ้เบิร์ดเนาะ
6 6
เหี้ยทำไมกูไม่มี
โอ้ โหโถเบิร์น
เย้
น้ำไม่ต้องแดก
เย้ เว้ย มันตื่นเช้ามากินข้าวเช้าแล้วด้วยนะมึงไม่ต้องกินแล้วเนี่ย
มึงกินพวกปลา ไม่เผ็ดปลาไม่เผ็ด
เว้ย
มึงกินผักเชื่อกูมึงกินผักก็เยอะ
ไม่เอาเหี้ยเอาน้ำพอเหี้ย
เอาได้น้ำเหรอ
อย่ารอบหน้ามึงโทรกูไม่รับสายแล้ว เหี้ย
ไอ้สัตว์ถูขา
เหี้ยทำไมกูร้อนวะเหี้ยหลายไม่แอร์มันติดเหี้ยทำไมกูร้อนจังวะ
คิดว่าต้องเป็นสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
แบบเวลส์ ไปท่องแล้ว
ไม่ปล่อยคาถาแล้วเหี้ย สามเนี่ยไอ้เหี้ยของกู
กินไปก่อนไม่เป็นไรเพื่อน ของอร่อยอร่อย มันปล่อยมึงปล่อย
ไอ้เหี้ย
อันนี้น้ำมึงน้ำมึงนี่น้ำ
ไอ้น้ำ
อันนี้น้ำมึงน้ำมึงนี่
โอ้ยเหี้ย
อันนี้ของมึงอันนี้
นี่เดี๋ยวให้มันเติมไอ้สัตว์น้ำกู มึงดีกว่าไอ้ดันโย่นะไอ้ดันโย่นี่กินอาหารหมากินอะไรอย่างนี้เลยนะ
เออนี่มึงกินของคนนะ
หมากินอร่อยกว่า อาหารแมวก็ใช้ได้อยู่
อาหารแมว ไอ้สัตว์เป็นอาหารแมวอะไรเงี้ย
อาหารแมวไอ้สัตว์
ปลาโอเคไม่เผ็ด
เออตื้อ
เห็นมึงกินอร่อยพวกกูก็ดีใจชวนมากินอ่ะ
อร่อยอร่อย เกมนึงเกมนึง
เกมนึงอ่ะ
เล่นเนี่ยถ้าใครแพ้ต้องกินเนี่ย
โอเคโอเคไอ้เด้
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เบิร์นขอไมเคิลเบิร์น แขนอยากจงรัก
ทาบาทาโพชลิยาทาบาทาโพชลิยา
โดนอีกแล้ว
แล้ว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  เอ้ยกูรอดไอ้เหี้ยมึง
ว้ายมาแล้วมาแล้วเว้ย
หนึ่ง
ไอ้
กดแบบ
เฮ้ยกูไม่ได้
12ครับ
กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกมึงเลยนะเมื่อกี้ กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกมึงเลยนะเมื่อกี้
เหี้ยมึงบอกน้ำน้อยน้ำน้อย
เฮียมึงทะเลาะกันแต่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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  มันไม่ได้
โอ้ยเหี้ยนี่ตัวเผ็ดเลยสัตว์
งังงังงัง
พี่ว่านี่เฉย
เฉยเฮียเลยไอ้สัตว์เอา
ๆพี่ขี้หนูเว้ย แล้วคนดูถาม acting หรือเปล่าครับพี่ซอ
แอคพ่อมึงดิ
ข้องใจไหมต่ออีกรอบไหม
มา
วันนี้นะฮะ
อย่าเพิ่งไอ้รอบนึงก่อน ไม่ยอม
อะไรเนี่ย
แก๊ปกูต้องวิ่งแก๊ปต่อ
รอบนี้กินอะไรรอบนี้กินอะไร
แกงไตปลาหนึ่งช้อนอย่างนี้เลยเอาดิกูไม่ยอมเอามือถือมา
ไอ้ ขอเยี่ยเวลาเยี่ยกูต้องวิ่งแก๊ปต่อเยี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวกินแป๊บเดียว
ไอ้หลอดเลย เฮ้ย11
11ทำไมมึงคนแรกอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยทำไม
ทำไมมึงคนแรก
เฮ้ยกู
คนแรกสองรอบแล้ว
เลยกูต้องกดก่อนนี่ เอาใหม่กูกดก่อนไอ้เหี้ยกูเป็นคนเริ่ม
ไม่ได้ไม่ได้
กูเป็นคนเริ่มดิ
อะไร
แค่นี้แพ้
เมื่อกี้ไอ้เบิร์นเป็นคนขอใช่ไหมมันกดก่อนอ่ะกู
ตกลงกันเองไม่เกี่ยว
กูกดก่อน ทำไม ยี่โกงแม่งโกง
โกงไอ้เหี้ยเลย
เหมือนไอ้สัตว์เหมือนกูเล่นกับเด็กแถวบ้านตอน2 ขวบเลยเหี้ยไง
ไม่นะ ไม่นะ อุ้ย9 9
บ้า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 
สอง มึงกดเลย มึงลงของเหรอมึงลงของ
เบ้เบ้เบ้
รอด
ไปถึง6 ชุ่มๆนะ
โว้ย
เดี๋ยวเลอะเสื้อเดี๋ยวเลอะเสื้อเพื่อนโอ้โห
ไปเลยเอาเลยไป
เฮ้ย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  ไมเคิลเบิร์น
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งกลืนเร็วด้วยไม่เคี้ยวเลย
is die
มาเอาใหม่มาเอาใหม่สุดท้าย
สุดพ่อมึงไอ้เบิร์นไอ้สัตว์
ได้เอาเบิร์น เอา5 เม็ด
สุดท้าย
เย็นแม่มึงไม่คิดว่ามึงโดนมั้งเหรอ
โอ้ย
10 10เอามึงอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลย
กูก่อน ผมกดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
7 อ้าวไมเคิลเบิร์น
มึงไม่ได้ขับแก๊ปไอ้สัตว์วันนี้
มึงเข้าส้วมทั้งวันน่ะ
ฮัลโหล
ยังไม่มีใครโทรไม่มีใครโทร
รูปกูอยู่คนเดียว
ข้อความไปเฉยไม่มีใครโทรจัด กูกดให้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย8 9 10 11 12ไอ้เหี้ยตั้ง5ตัวไอ้สัตว์
แล้วมึงไง
กู10ไงมึงไม่โดนแล้วโอ้โหคนอะไรจะโดน2ตาติดมันเป็นไปไม่ได้เบอร์
เอาลงมาถามไปลงมาถามไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย15
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้วเหรอ เฮ้ยฮัลโหล
อร่อยจังเลย
พอเลยแต่น้ำไม่ต้องใส่นะ
โอ้ปอเพื่อนป้อนเพื่อนป้อน
เฮ้ย
เอาไป
ไอ้เหี้ยนี่รู้งานชอบกลืนนะจ๊ะ
ไปเร็วเร็ว
แต่ก่อนมันทำไง
เกิดแม่กันเลย
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเกิดตั้งแต่ในท้อง
กำเราแต่ก่อนมันชอบดูไว้น้องกลืนมาน้อง น้องกลืนมาน้องกลืนมา
โอ้ โอ้
โอ้ยนี่พริกเยอะชิบหายเลย
แค้นไหมเอาอีกรอบไหม
พอไอ้สัตว์ ยี่โดนกูไป2 รอบแล้ว
เฮ้ยคุณกินอะไรอ่ะ
บูมดีแน็กครับ
แก้เผ็ดเหรอหรืออะไร
เม็ดฟูแก้เผ็ดชะลอวัยไม่แก่ช้าแล้วก็ทำให้ร่างกาย
แดกได้เยอะเลยมึงหน้าแก่ชิบหาย
แรงด้วยร่างกายดีนะเม็ดฟู
โอ้โหเฮ้ย วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญรีซอร์มากนะครับที่มาร่วมรายการเราในวันนี้
เหมือนวันของกูเลยอ่ะ โอ้เผ็ด
อ้าวมากินเยอะๆนะฮะ
ครัวพี่เล็กหาดใหญ่
นะฮะหาดใหญ่ที่ลาดพร้าว 71
ครับผม
นะครับเข้ามากินกันได้
อร่อยมากมาย
แวะเวียนกันมาแล้วก็ใครไม่รู้ทางจริงก็เดี๋ยวโทรสอบถามพี่เล็กได้ง่ายๆเบอร์นะฮะอ้าวเบอร์ขอบคุณมากวันนี้ที่มา
เบอร์อยู่นี่ ยินดี
ร่วมสนุกกันนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าล้มบอลสอนแดกไปแดกอะไรรอติดตามแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนกด subscribe ด้วยฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ